วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังถึงปัจจัยแห่ง ความสำเร็จในการทำงาน จากประสบการณ์ของผมที่ผมทำงานมาร่วม 30 ปี หรือ ประสบการณ์ของคนอื่นๆที่ผมได้ คุยด้วยได้รับการสดับตับฟังถึงผู้บริหารที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีคล้ายๆกันครับเขามี5 ทตัวนี้ทตัวที่1นะครับก็คือ ทัศนคติ เขามีทัศนคติที่ดี มีทัศนคติที่เป็นบวก คำว่าทัศนคติก็คือมุมมอง แนวคิดวิธีคิดต่างๆเขาพยายามที่จะคิด ให้เป็นบวก สำหรับ ตัวทัศนคติเนี่ยถ้าเราคิดดีนะครับคิดบวก มันจะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆที่วิ่งเข้ามาหาเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากไอ้ที่เขาคุยกันว่าสร้างโอกาสสร้างโอกาสเนี่ยนะครับก็คือวิธีคิดแบบนี้แหละ ตัวที่สองคือทุ่มเท มีหลายคนเข้าใจผิดว่าเราทำงานเนี่ยเรามาทำแค่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเนี่ยกลับบ้านก็ไปทำเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นๆจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานหลายคน ทุ่มเทมากกว่านั้น คนอื่นไปเที่ยวเขาเอาเวลาที่ไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาฝึกฝน มาทำงาน นะครับงานเขาก็ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นตรงนี้สตีเฟนเจอราร์ดขวัญใจของผม เคยบอกว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จอะไร คุณต้องหมกมุ่นกับมัน คุณต้องให้เวลากับมันคุณต้องทุ่มเทกับมันคุณถึงจะประสบความสำเร็จ ทอตัวที่สามก็คือทอทฤษฎี ตรงนี้สำคัญเหมือนกัน การที่เราจะทำอะไรเราจำเป็นต้องรู้จริงเราต้องศึกษาแง่มุม ความรู้ต่างๆซึ่งปัจจุบันทำได้ง่ายกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยอยากได้ความรู้เลยต้องไปเรียนสมัยนี้ ดู YouTube หรือไปโรงเรียนก็ได้นะครับการโรงเรียนก็ดีเพราะอะไรเพราะมันได้ความรู้มาอย่างเป็นระบบ มันควบคุมเราด้วยบางทีเราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับทำให้เราได้ความรู้มาอย่างเป็นระบบยังไงเราก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่บอกเมื่อกี้นี้ว่ามันสำคัญตรงที่ว่าทำอะไรเราต้องรู้จริงเราถึงจะไปได้เร็ว ทอตัวที่สี่ก็คือทอทักษะ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึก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 แล้วก็ฝึกอย่างเดียวไม่มีวิธีอื่นได้เลย เราทำงานนะครับเราจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในงานของเรา งั้นนี่ฝากเอาไว้ว่าเรื่องนี้ มันสำคัญ อย่างมาก ทอสุดท้ายเป็นทอที่เราตกผลึกจาก4ทอที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทอเทคนิค เรา จะทำงานเก่งจะทำงานได้รวดเร็วกว่าเขาเราจำเป็นต้องมีโน้ตฮาวของเราเราจำเป็นต้องมี วิธีการของเราที่ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะทำงานได้ช้ากว่าเราบางงานเขาทำ1 สัปดาห์ เราใช้เวลาทำไม่ถึงวันเสร็จ ซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงมาจาก การฝึกทักษะและรวบรวมประสบการณ์ต่างๆมาสรุปเป็นเทคนิคของเรา นะครับเพราะงั้น สรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะทำงานให้สำเร็จได้มันมีปัจจัยง่ายๆ ซึ่งหลายๆคนเขาใช้คนที่สำเร็จเขาใช้ด้วยกันก็คือมีทัศนคติที่ดีทุ่มเท มีความรู้เชิงทฤษฎี รู้จริง ฝึกทักษะจนเก่งจนคล่องตกผลึกเป็นเทคนิคโน้ตฮาวของเรา วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนะครับเอาเทคนิคง่ายๆ5 ทอตัวนี้ไปใช้กันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ